ห็ดกันครับ แถมแถม เยอะมากเลย เก็บกันครับพี่น้อง ดอกกำลังพอกินเลยครับ หลายดอกค่ะ โอ้ สามดอกเลย โอ้ โอ้ รอยเก็บระวังไว้ด้วย มีคนเตรียมทำคลิปนี่ครับ อุ้ย ดอกโต อู้ เยอะแยะเลยครับ ไหนดูข้างบนซิมีอีกไหม กำลังออกดอกครับข้างในครับ นี่ครับ ดอกเล็กๆ นี่เห็นไหม เล็กๆ เนี่ยนะครับ นี่เล็กๆ อย่างนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เก็บกินครับ นี่ นี่ครับ เยอะเลยครับ ไปหาต่อครับ ว้าว มีอีกครับ นี่เพื่อนๆ ระหว่างกองครับ นี่ครับ เกิดใกล้ดินเลย โอ้ เกิดบนดินเลยครับ นี่ครับเพื่อน เกิดบนดินเลยครับ อ๋อ เหมือนอยู่หน้ารูอะไรสักอย่างเลยอะ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่ครับ โอ้ มีอีกไหม โอ้ มีครับ ไหนอะ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ โอ้ วันนี้ได้แกงหม้อใหญ่เลยครับ เห็ดฟางครับ เกิดเองนะครับ วางกองฟางไว้แล้วก็ เขาก็มีเชื้อเกิดเองนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ